สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 100 แรงม้า Turbo Inter Euro 2 ปี 50 รถห้างแท้มือเดียวออกห้างครับ รถใช้น้อย 200,000 กว่ากิโลเมตรครับ รถเดิมๆครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ภาษีเต็ม เครื่อง 4JB Turbo Inter เครื่องเกียร์สมบูรณ์ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอย ได้กระทะผ่าครับ กระบะบรรทุกมีหลังคาเปิดประตูท้าย 2 บานครับ ลงเล่มเรียบร้อย หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ 4 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง 245,000 บาท 245,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ